สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวสาร ติดตามความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ กับ What Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา จัดโครงการรณรงค์ชำระหนี้ตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา จัดโครงการรณรงค์ชำระหนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ยืมที่ค้างชำระหนี้ได้แก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระ ซึ่งส่งผลกระทบต่อโอกาสทางการศึกษาของนักเรียนนักศึกษารุ่นต่อไป โดยมีกำหนดโครงการตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้ผู้กู้ยืมที่มีสิทธิ์จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้กู้ยืมที่ครบกำหนดชำระหนี้แล้ว สอง เป็นผู้กู้ยืมที่ไม่เคยทำสัญญาประนีประนอมยอมความในโครงการไกล่เกลี่ยหรือถูกดำเนินคดี เว้นแต่เป็นคดีที่ถอนฟ้อง ผู้กู้สามารถตรวจสอบสิทธิ์และยอดหนี้เบื้องต้นได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สตีวเดนท์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท อีสตีวเดนท์โลน ดอท เค ที บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท อีสตีวเดนท์โลน ดอท ไอแบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ผู้กู้ยืมสามารถชำระเงินได้ที่เคาน์เตอร์ชำระเงินของ บมจ.ธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย แล้วแต่กรณี และในวันที่ชำระคืน ให้ผู้กู้ยืมตรวจสอบยอดหนี้ที่จะต้องชำระคืนอีกครั้ง โดยมีเงื่อนไขการชำระคืนดังนี้ กรณีไม่ค้างชำระหนี้ มาปิดบัญชีจะได้รับการลดหย่อนหนี้ร้อยละสามของเงินต้นที่มาปิดบัญชี กองทุนจะคืนส่วนลดเงินต้นให้ภายใน สามสิบ วันเมื่อตรวจสอบการปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว สอง กรณีค้างชำระหนี้ มาชำระเงินงวดที่ค้างทั้งหมด จะได้รับการลดเบี้ยปรับค่าธรรมเนียมกรณีผิดนัดชำระหนี้ร้อยละห้าสิบในวันที่ชำระเงิน มาปิดบัญชีจะได้รับการลดเบี้ยปรับค่าธรรมเนียมกรณีผิดนัดชำระหนี้ร้อยละหนึ่งร้อยในวันที่มาปิดบัญชี เงื่อนไขดังกล่าว ผู้กู้ยืมสามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้เพียงแบบเดียว และต้องชำระทั้งจำนวน โดยกองทุนขอสงวนสิทธิ์ในการคืนส่วนลดเงินต้นและเบี้ยปรับ ค่าธรรมเนียมกรณีผิดนัดชำระหนี้ หากตรวจสอบแล้วพบว่าการชำระหนี้ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้น กรณีที่ผู้กู้ยืมมียอดหนี้ทั้งสองธนาคาร ผู้กู้ยืมต้องชำระเงินคืนทั้งสองธนาคารและกองทุนขอสงวนสิทธิ์ในการคืนส่วนลดเงินต้นและเบี้ยปรับ ค่าธรรมเนียมกรณีผิดนัดชำระหนี้ หากตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีการชำระหนี้ทั้งสองธนาคาร กรณีผู้กู้ยืมมีการเปลี่ยนแปลง ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ เลขที่บัญชีเงินฝาก ของ บมจ.ธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ให้แจ้งเปลี่ยนแปลงข้อมูลตามแบบฟอร์ม กยศหนึ่งศูนย์แปด ดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตีวเดนโลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โดยส่งแบบฟอร์ม กยศหนึ่งศูนย์แปด ได้ที่สาขาของ บมจ.ธนาคารกรุงไทย หรือโทรสาร ศูนย์สอง สองห้าหก แปดหนึ่งเก้าแปด ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย หรือโทรสาร ศูนย์สอง สองศูนย์สี่ ห้าศูนย์หนึ่งหก การคืนส่วนลดเงินต้น ผู้กู้จะต้องแสดงความประสงค์ โดยแจ้งรายละเอียดตามแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ขอรับเงินคืน โครงการรณรงค์ชำระหนี้ ดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตีวเดนโลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โดยส่งแบบฟอร์มมายังกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาทางโทรสารหมายเลข ศูนย์สอง หกสี่สาม สองสองหนึ่งสาม ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าว กองทุนถือว่าผู้กู้ยืมสละสิทธิ์ และไม่ประสงค์จะรับส่วนลดเงินต้นดังกล่าวจากกองทุน หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่ง กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หกหนึ่งศูนย์ สี่แปดแปดแปด สอง บมจ.ธนาคารกรุงไทย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  สาม ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หกห้าศูนย์ หกเก้าเก้าเก้า ต่อ ห้าหนึ่งห้าสี่ หรือ ห้าหนึ่งห้าห้า ครับ ครับ และสำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการติดต่อแจ้งข้อมูลกิจกรรมต่างๆนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์นะครับ หรือผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของ What Happened CMRU ลงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ภายในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเรานะครับ ได้ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ หรือพิมพ์คำว่า What Happened CMRU ผ่านทาง ยูทูบ ดอท คอม ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ